สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์สำหรับ EP นี้นะครับ ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเรานะครับจะพาทุกคนมาเที่ยวชมความน่ารักของน้องๆควายแสนรู้หรือควายยิ้ม และพาทุกคนนะครับทดลองนั่งควายตัวละ 5 ล้านบาทเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ จากนั้นผมจะพาทุกคนไปชิมขนมและเครื่องดื่ม พร้อมกับชมความน่ารักของน้องๆควายที่คาเฟ่กินแฟดูไฟโดยเรานะครับจะให้อาหารน้องๆกันอย่างใกล้ชิด ต้องบอกเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและเป็น unseen ที่ผมรู้สึกว่าให้เราเนี่ยชมความน่ารักของน้องๆกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับ และปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปให้อาหารน้องๆควายกันที่บริเวณของคอก ก็จะเป็นน้องๆที่มาโชว์การแสดงให้เราดูกันตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ตอนน้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยเป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวกันที่นี่ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่นี่ด้วยเช่นกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยครับ ครับทุกคนตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่งนะผมพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอศรีประจันนะฮะและสถานที่ของเราตรงนี้ก็คือหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะฮะและที่นี่นะครับจะเปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะฮะ นี่นะครับผม เมื่อมาถึงนะครับเพื่อนๆก็มาที่ จุดจำหน่ายบัตรนะฮะแล้วก็จุดประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ค่าตั๋วนะครับ30 บาทต่อท่านนะฮะโอเค ไป โอเคครับเราซื้อตั๋วกันแล้วนะครับคนละ30 บาทนะฮะผู้ใหญ่30นะครับผมอันนี้ก็เมื่อ เราเข้ามาแล้วนะฮะก็จะเจอ บรรยากาศของสวนนะครับนี่ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่ามีการแสดงอยู่นะครับไปชมได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันจุดจำหน่ายของที่ระลึก นะ ของฝาก มีหลายอย่างเลยนะครับก็ก่อนกลับก็สามารถแวะกันได้นะครับทุกคน บรรยากาศภายใน
การ
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะฮะ
เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเอาข้าวที่เกี่ยวรวมไว้ที่ลาน และใช้ไฟ
อันนี้โชว์อะไรบ้างครับ เป็น
โชว์ควายแสนรู้ทำตามคำสั่งครูฝึกค่ะ
สังเกตไปทางซ้ายมือ
ชั่วโมงตอนนี้บรรยายเกี่ยวกับความรู้ควายยังไม่ได้แสดงโชว์นะคะ 20 บาทต่อท่านค่ะ 40 บาทจ้าประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ภูมิโยก
แต่ว่าเนี่ยแสดงไปแล้วก็ประมาณเกือบ 10 นาทีแล้ว
ในขณะที่โยกไปโยกมานั้น
แต่ว่าไฮไลท์โชว์ยังไม่ได้แสดง
หากเขาเปลือกเทลงช่องข้างบน
ขอบพระคุณมากค่ะเชิญค่ะได้เลย
ก็จะตากข้าว เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับจะเป็นข้าวที่เขาโยกหรือเขาตากก็ดี จะต้องนำมาคัด
ชมการแสดงควายนะครับ
เข้มศึกบางระจัน
ควายแสนรู้
อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ส่วนเจ้าดวงนั้นขาเข่าก็เจ็บเอาละอีกข้างหนึ่งขาขวา ยกไว้สูงๆยก ไอ้งอมแงง ยิ้ม ยิ้มดีๆยิ้ม พร้อม คนแรกขึ้น นี่คือการขึ้นควายได้ทั้งสามที่ไทยณปัจจุบันนี้ ความยาวของเขาควายตัวนี้อยู่ที่2.40 เมตรครับ ซ้ายมือเตรียมเปิดหน้ากล้องเจ้าทองยังจะเดินไปทักทาย กับควายตัวละ5 ล้านที่กำลังโปรยยิ้มให้กับท่านใกล้ๆสมายบัฟเฟโล
ตัวนี้เขาบอก5 ล้านนะ ตัวที่ อันนี้น้ำหนักประมาณ1 ตันนะครับ
ทำไมจึงเป็นพญาควายที่เขาเรียกว่าพญาควายนั้นมันจะต้องมีข้อแตกต่างกับควายสีดำทั่วไป เราจะไปเปรียบเทียบง่ายๆอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านข้าง ท่านสังเกตที่บริเวณของหน้าผากควายตัวนี้เขาเรียกว่าควายหน้าแดด และแดดมาตั้งแต่เกิด จุดที่เห็นได้ชัดอีกจุดหนึ่งไปดูที่หางครับ หางดอกสีขาว หากเราไปเปรียบเทียบกับตัวดำทั่วไปนั้นหางเขาจะไม่ขาว พร้อมกันนั้นเป็นพญาที่มีเขาสวยที่สุดในประเทศไทย โบราณก็บอกว่าคนไหนมีควายตัวนี้เลี้ยงไว้ในสมัยก่อนนั้น จะเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวคนไหนฆ่ากินครอบครัวนั้นจะเกิดวิบัติขึ้นทันทีนี้ มึงอย่าตีลังกานะ โอ้ยลงตรงเหลือเกิน สวยมึงจะไปพากเลยครับขอบพระคุณมากครับ ใช้เงินบาทของท่านอธิษฐานให้ดีเหน็บไว้ที่คอของท่านอ่างของควายนะครับและควายทุกตัวนั้น ก็จะถูกถ่ายชีวิตจากท่านนั่นเอง เป็นเจ้าของตัวหนึ่งตัวใดถ่ายชีวิตได้นะครับ หนึ่งปีนั้นที่คาเฟ่ควาย ให้อาหารควายให้ได้ที่นี่
คือ สุดยอดครับผมได้นั่งควายตัว5 ล้านนะทุกคนก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรทำบุญนะครับ เพื่อให้ชีวิตน้องๆได้นะครับผมเมื่อกี้เราก็ไปดูควายยิ้มกันมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ค่าเข้า 20 บาทไม่แพงเลยนะครับ เราก็ได้ดูประวัติเกี่ยวกับการอนุรักษ์ควายการดูแลควายหรือว่าวิถีนะครับ วิถีการใช้ชีวิตนะฮะแล้วก็สามารถที่จะอุดหนุนนะครับ หรือว่าเอาหญ้านะมาเลี้ยงน้องๆได้นะเดี๋ยวต่อไปนะครับพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะของคาเฟ่ก็อยู่ภายในหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ จุดนี้นะครับจากบริเวณที่เรา นั่งชมนะครับ บรรยากาศของ ควายแสนรู้นะฮะก็เราจะมาบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็น คาเฟ่นะครับกิน คาเฟ่กินแฟดูไฟนะฮะ นี่บรรยากาศนะทุกคน ก็จะเป็นทางเดินไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเขาแบบมีลักษณะคือจำลองเป็นทุ่งนา นะแล้วก็ เป็นบรรยากาศของ การปลูกกล้านะฮะต้นข้าวนะฮะกล้าของต้นข้าวนั่นเอง นะแล้วก็มีบรรยากาศของเขาเรียกอะไรคอกวัวนะครับ ให้เราชมนะฮะ อันนี้คือจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวกินแฟดูไฟนะฮะก็เป็นคาเฟ่นะครับของหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะฮะที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทุกคนผมว่าครั้งแรกนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เราเนี่ยมาชม มากินกาแฟในคาเฟ่นะแล้วก็ดูควายไปด้วยนะทุกคนนะ บรรยากาศเหมือนเราอยู่ทุ่งนากันเลยนะครับนึกถึงบรรยากาศที่แบบ เขาเรียกอะไรทำนานะฮะก็จะใช้ควายนะสมัยก่อนเนี่ยในการทำนานั่นเอง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะฮะที่ถ่ายรูปได้นะจุดเช็คอินก็จะมีเห็นไหมควายกำลัง กินหญ้าอยู่นะ นี่ให้ทุกคนดูบรรยากาศ นะครับ นี่ก็ควายกำลัง เล่นน้ำอยู่นะฮะ น้องฟ้าก็ยืนรออยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของคาเฟ่นะฮะ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะทุกคน ครับ
โนไม่หวานน้ำเปล่าหนึ่ง
มี บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ สองครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ดูบรรยากาศนะครับ ชมการแสดงของน้องๆมาแล้วนะครับ ก็มาที่คาเฟ่นะครับ ตรงจะอยู่บริเวณด้านหลังนะก็จะเห็นน้องๆเนี่ยน้องควายนะครับมา อยู่ในเขาเรียกอะไรเขาเรียกบ่อของควายอ่ะก็คือปลักมั้งอ่ะเราไม่แน่ใจนะน้องๆก็จะว่ายนะครับ ลงน้ำมานะเพื่อมา หากับนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะซื้อหญ้านะครับ มาป้อนน้องๆได้นะกำละ20 บาทนะมีกระถินมีหญ้าต่างๆนะครับ ผม แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่น้องก็ว่ายมาเต็มเลยมีทั้งแบบน้องควายเผือกนะ แล้วก็ ควายธรรมดานะตัวสีดำนะฮะสำหรับใครที่มาอยู่ตรงคาเฟ่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อหญ้ามาให้น้องๆได้นะผมกำละ20 บาทนะน้องๆก็ว่ายมาหาเลยนะครับ เหมือนจระเข้เลย ดูดิดูดิดูดิมันมุดน้ำด้วยอะ
ว่ายเป็นปลา
อะไรนะ
ว่ายเป็นปลา
ว่าเป็นปลาเลยเหรอฮะ เออมันเป็นน้ำสำหรับเขาเรียกอะไรเป็นแอ่งให้มันเล่นอ่ะเป็นปลัก เขาเรียกปลักมั้งน่าจะใช่อะครับ มีหลายตัวเลยนะครับทุกคนนู่นก็จะเป็น หมู่บ้านที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ยิ้มหนะครับ ยิ้มเร็ว ยิ้มหน่อย นี่ ตัวเองยิ้ม
ดีนะยังไม่กินนะ
สำหรับใครนะครับที่ก่อนจะกลับนะ หรือจะไปที่คาเฟ่ก็แวะมาดูน้องๆนะฮะน้องควายนะ บริเวณตรงนี้ได้เลยครับที่คอกนะครับเขาก็จะมี จุดให้อาหารอยู่นะฮะสามารถที่จะมา ให้อาหารหรือมาถ่ายรูปกับน้องๆได้นะครับผม
จะได้ ตาตลก
นี่ มีหลายตัวเลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะมา ให้อาหารน้องๆได้นะครับตอนนี้นี่ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวชื่อเพชรนะฮะตัวที่ควายที่ตัวใหญ่และยาวนะฮะที่สุดเลยนะครับผมที่เขาวัดมานะทุกคนแล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมีโอกาสได้ขึ้นหลังนะฮะเรียกว่าตัวนี้ชื่อตัวทองก็คือลองมาตัวนี้จะหนัก1ตันนะแต่ตัวเมื่อกี้หนัก 1.2 ตัน ใหญ่มากครับใหญ่จริงๆนะทุกคน นี่นะแล้วก็เราสามารถให้อาหารน้องๆได้นะครับ ก็มีสแกนได้ด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้เตรียมเงินสดมา ผมไม่ได้เตรียมมาก็มีสแกน นะ
ยิ้มให้แล้วเนี่ย
ยิ้มยัง
ยิ้มแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะให้กิน
ทำไง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ขอก่อนขอก่อนทำไง ขอค่ะ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มเอาโอเคเดี๋ยวหนูให้เลย
ขอ ยักษ์ไอ้ไม่
ตัวยักษ์กับตัวใหม่
นี่เกิดที่31 ธันวา
อ๋อ อันนี้กี่ปีแล้วครับผม
ขนาดวัย12ยักษ์17 ปี
อ๋อตัวแรกนะครับ17 ปีชื่อยักษ์นะฮะตัวสองชื่อใหม่12 ปี
ครับผม
อ่า
พญาไฟแล้ว22 23
นี่น้องปลาก็ได้ทำบุญนะซื้ออาหารให้น้องๆนะฮะ
ขอนะขอแบ่งกัน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ที่นางสาว
นางสาว
เลยเขาแก่เต็มที่ไปเถอะ
อันนี้ต้นไหนท้องครับตัวนี้ท้อง
เหลือ
บุญเหลืออายุเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ7-8 ปี
บุญเหลือเป็นควายเผือกนะฮะท้องนะ
โอเค
อันท้องแก่แล้วใกล้คลอดแล้ว
ผมควรคอยคิดอย่างเดียวไม่สนใจ
กินอย่างเดียวเลย ชื่อบุญเหลือ
นี่ครับไม่
นะ นี่เปิดทุกวันนะครับทุกคนก็มาให้
มาเป็นกรุ๊ปโชว์เป็น
อาหารน้องๆได้นะ
ดูโชว์ได้ตลอดเวลา
โชว์นี่มีกี่รอบ
ว่าอะ มันธรรมดาส่งสามรอบสองรอบ5 โมงเช้ากับบ่าย
อ๋อ
3 โมงเย็นเขายังหมดเลยนะครับ ใกล้3รอบ 5 โมงเช้าบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ 3 โมงเย็น
5 โมงเช้าบ่ายโมงครึ่งแล้วก็3 โมงเย็นมี3 รอบ
ครับผม
วันละ3 รอบนะฮะ
ถ้ามาเป็นครอบครัวคณะที่ผมไปดูรถไหนก็ได้เลยครับ
อ๋อก็คือถ้ามาเป็นคณะเนี่ยเราก็สามารถดูรอบไหนได้เลยก็บอกเขา
เป็นหมู่คณะ
นะครับแจ้ง
บอกแจ้งที่มามีแจ้งสายที่ก็
คนมาเยอะไหมครับผม เรื่อยๆ
ก็ไปเรื่อย
ปะปลายเรื่อยๆ
ไม่บูมันมีก่อนไอ้โควิดพอ
โควิดด้วยครับผมนี่เราก็ให้น้องๆนะฮะให้อาหารน้อง
ได้เลยครับมานั่งมาเที่ยวได้ครับ
ๆโอเคครับผม
สามารถจับได้ทีได้ที่ตัว
ขี่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ขี่ตัวผมขี่ตัวไหนผมขี่ตัวชื่อทอง
ทองคือ
ราคา5 ล้านใช่ไหมครับ ทองนี่5 ล้านเลยใช่ไหมโอ้โหแพงมาก
เนี่ย
อ่ะตัวเองให้ครบยังคะหมดแล้วนะ
อืมเนี่ย
เหรอ
ซื้อมา100
เอา
เสื้อจะเปื้อนไหม หนูชอบเนี่ย
เอาได้ไหม แบ่งกันนะครับ
บ้าน
หมดแล้วลูก ตัวนี้เขาสวยใช่ไหม
อ๋อโพธิ์ทองพญาควายนะ
พญาจะนะครับ
พญา
หนู
เอา
ควาย
จ้ะ
พ่อชื่อว่าจันทร์
นี่เขายาวสุดเลยครับ นี่คือเขายาวสุดเลยใช่ไหมอ๋อ อะไรบ้างแบบนี้15 ล้านนะครับทุกคน15 ล้าน โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ เราพาทุกคนนะครับไปดู เขาเรียกอะไรการแสดงนะครับของควายนะครับควายแสนรู้รวมถึงพาทุกคนไปคาเฟ่นะครับผมกินแฟแลควายนะฮะก็อยู่ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแยกออกมาจากการเที่ยวสุพรรณบุรี2วัน1คืนนะครับยังไงนะครับฝากกำลังใจให้ช่องของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ